เป็นประเด็นถกเถียงกันมาสักพักค่ะ หลังจากที่มีกระแสข่าวลือว่านางเอกสายแบ๊วแยกบ้านเลิกสามีเด็ก งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตหลายๆ คนต่างโยงไปที่นักแสดงสาวเจนี่อรภาส ณ ป้อมเพชรกับสามีนั่นเองค่ะ ล่าสุดเจนี่ก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านรายการแฉที่ออกอากาศเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ โดยสาวเจนี่ได้เผยว่าวันก่อนตนได้ขนของออกจากบ้านจริงค่ะ เนื่องจากตอนนี้เจ้าตัวกำลังจะ renovate บ้าน เลยขนเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ได้ใช้ออกมา และจะเอาเฟอร์นิเจอร์บ้านข้างๆมาต่อเติมเพิ่มค่ะ เลยทำให้ต้องขนของออกมาเยอะมากนั่นเอง และเมื่อถูกถามว่าอยู่บ้านกันเหมือนเพื่อนต้องมี space เจนี่ก็ตอบค่ะว่าตอนนี้โฟกัสที่ลูก เรื่องแบบนี้เป็นเรื่อง sensitive และปัญหาครอบครัวมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติ สุดท้ายต้องกลับมาจุดกึ่งกลางระหว่างโนล่ากับพวกเรา และยังบอกอีกด้วยค่ะว่า ตอนนี้ตนจะทำอะไรต้องคิดถึงลูกเป็นอันดับหนึ่ง ปกป้องลูกให้ได้มากที่สุดค่ะ ทั้งนี้ทางด้านคุณแม่ของสามีเจนี่ก็ได้ออกมาเปิดเผยกับ Nine Entertain ค่ะว่าข่าวแยกบ้านของทั้งคู่ไม่เป็นความจริงเลยค่ะ